สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ เส้นหมี่ลูกชิ้น เนื้อตุ๋น ก็จะเป็นอาอาหารมังสวิรัตินะคะ พี่อ้อยขอลวกถั่วงอกก่อนเนาะถั่วงอกเป็นถั่วงอกที่เพาะเองนะคะ คนอื่นเขาเพาะกันนะขาวๆอวบๆนะคะ แต่พี่อ้อยเพาะได้สีเขียว ถั่วงอกพี่อ้อยเพาะจะเพาะได้สีเขียวนะคะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะเขียวน่ารักเชียวละค่ะ แล้วก็ต้นไม่ใหญ่นะคะ ต้นก็จะ ผอมๆ เพราะว่าพี่อ้อยไม่ได้ใส่ยาไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ขอลวกเส้นหมี่ก่อนเนาะ จะให้ดู หม้อเนื้อ นะคะ ตัวน้ำซุปนะคะที่ทำไว้เนาะ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวพี่อ้อยลวกเส้นให้เสร็จก่อน อันนี้ของลูกชายนะคะเขาจะทานเยอะหน่อยเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้ทานเหมือนพี่อ้อยเนาะ เขาทานข้าวน้อยกว่าพี่ ก็คือ ไม่ได้ทานเยอะเหมือนเราทานนะคะ เห็นสายไหม เห็นซ้ายไหมเลย โอ้ย โทษค่ะ เดี๋ยวให้ดูหม้อซุปกันเนาะ อันนี้นะคะ เจ้าก็จะเป็นอ่า ลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นเจเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะทำเป็นแบบเนื้อเนื้อเปื่อยนะคะ ก็จะนุ่มๆนะคะแล้วก็พี่อ้อยก็จะใส่แครอท ส่วนเครื่องปรุงนะคะพี่อ้อยก็เหมือนเดิมก็คือใช้เครื่องปรุงที่วันนั้นพี่อ้อยทำคลิปไปเนาะก็คืออ่า เครื่องปรุงสำเร็จนะคะของที่ซื้อในห้างแมคโครนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะแล้วก็ใส่กระเทียมนะคะแล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊ว นะคะซีอิ๊วดำแล้วก็ซอสปรุงรสแล้วก็ซุปผงเห็ดหอมนะคะ เดี๋ยวไป ใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวกัน พี่อ้อยขอใส่ อ่า ลูกชิ้นก่อนเนาะ ตัวที่พี่อ้อยทำเป็นเนื้อตุ๋นนี่นะคะ ก็คือโปรตีนเกษตรเนาะ โปรตีนเกษตรอย่างดีนะคะ เขาก็จะนุ่มๆนะคะ นุ่มๆ ใส่กระเทียมเจียวหน่อยเนาะ ปิดเตาก่อน เพราะว่า พี่อ้อยต้มน้ำตั้งแต่เช้าแล้ว ขอโทษนะคะ มีเสียงปั๊มขาประจำนะคะ เจ้าเดิม เลอะหน่อย ใส่ต้นขึ่งช่ายนะคะ โรยขึ่งช่ายลงไปเนาะ เดี๋ยวขอ พริกไทยหน่อยนะคะ ถ้าคนที่ชอบนะคะ ชอบเป็นใส่กระเทียมเยอะๆนะคะ ก็ใส่ได้เนาะ เพราะว่ากระเทียมบ้านเราเจียวเอาไว้เยอะ จะทำทีเยอะๆเลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยว น้ำข้นนะคะ น้ำข้นเส้นหมี่น้ำข้นลูกชิ้นเนื้อเปื่อยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบพี่อ้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยนะคะ แล้วก็ฝากช่องหลานชายช่องไฮซีด้วยนะคะ แล้วช่องใหม่พี่อ้อยช่องหลอนหลอนบายอ้อยนะคะ แล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ตอนนี้พี่อ้อยจะใช้แท็บเล็ตเครื่องใหญ่ตอบคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าตาพี่อ้อยมองไม่เห็นตัวหนังสือตัวเล็กๆนะคะ ก็พยายามจะใช้เครื่องใหญ่ตอบนะคะ จะได้พิมพ์ทักทายกับน้องๆได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ